อันนี้จะเป๋นพริกคั่วเนาะ พริกแห้งคั่วครับผม เพื่อความหอม นี่ปลาแห้งของเรา นี่จะเป๋นเครื่องเคียงของเราเนาะ หอมแดงจี่ กระเทียมครับ กะปิเนาะ ต้นหอมผักป้อม อันนี้เฮาไว้ใส่ทีหลัง หอมๆ ครับผม นะ ปลาเค็มจี่เฮา พริกแห้งครับผม ไปครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลย ลวกผักกับเนาะ ผักหนอกเนาะ หรือว่าใบบัวบกกับ เหมาะขนาดครับผม ไปครับ มา ก่อนอื่นเฮาก็มาตำพริกคั่วของเฮาก่อนเนาะ ตำพริกคั่วก่อนครับผม ต้องค่อยๆ ตำเน่อ ตำแฮงบ่ได้นะ สะเด็นเข้าต๋าครับ มันยากครับวิธีตำน้ำพริกปลาแห้ง แต่มันจะขิวเข้าดังหน่อย เวลาตี้คนบ่ใค่ตำเนี่ย เนาะ ขิวเข้าดังขนาด ของกิ๋นเมืองๆ บ้านๆ เฮาครับผม เนาะ ต้องเยียะจ้าง เยียะบ่จ้างบ่ใจ้คนเมือง ถ้ามาเอาซื้อกิ๋นนี่นะ แต่บ่ต้านเป๋นเตื้อก็ซื้อเหมือนกั๋นละ วันนี้มีเวลาครับ มีเวลาเยียะวันนี้เนาะ <coughs> หมดแล้ว ไอโคกๆ แล้ว เนี่ย เริ่มหยอบลงไปละ <coughs> น้ำพริกปลาแห้ง ไว้กิ๋นข้าวอุ่นๆ เนาะ ข้าวเจ้าอุ่นๆ ครับ บ่มีเวลาไปซื้อเนาะ กึ๊ดอะหยังได้ น้ำพริกปลาแห้งในตู้เย็น เออ เหมาะครับ ลองไปเยียะผ่อ สุดยอด นะ ต่อไปก็ตามด้วยกระเทียมใส่ลงไปครับ กระเทียมมันเนาะ ใส่ลงไปเลย แน่ ขอสุมาอภัยเอฟซีเต๊อะเนาะ มันเข้าดัง ของกิ๋นลำมันจะเป๋นนี่ครับ มีอุปสรรคเนาะ นะ เหมาะ ถ้าละอ่อนบ่าเดี่ยวบ่ฮู้จักเด้อ ถ้าคนเฒ่าคนแก่อายุ 50 60 40-50 ขึ้นไปนี่ ฮู้จักครับผม นะ หอมแดงจี่ครับ ใส่ลงไป นะ ค่อยๆ ต๋ำเด้อ ฉากนี้นะ สะเด็นปุ๊บ เข้าต๋าปั๊บ บ่ม่วนละ นะครับ ต๋ำอันนี้แหละหมดแล้ว เฮาก็เอากะปิใส่เนาะ อันนี้จะเป๋นกะปิจี่เด้อ ใส่ลงไปครับผม นะ กะปิจี่ครับ ใส่ลงไป มันจะเป๋นขั้นตอนขั้นตอนของมันเนาะ ก๋านทำอะหยังต้องมีขั้นตอนครับ ถ้าบ่มีขั้นตอน ลัดขั้นตอนนั้นบ่ได้ เนี่ยหยังต้องบ่ลัด เนี่ย ต๋ามไปเรื่อยๆ ครับ น้ำพริกปลาแห้งเนาะ นี่ใส่หอมแดง หอมเตียมใส่ลงไปละ กะปิใส่ลงไปละ ค้างปลาแห้งครับ เดี๋ยวเฮาต๋ำพริกให้มันเข้ากั๋นก่อนเนาะ ต๋ำพริกเข้ากั๋นแล้วเนาะ ทีเด็ดของเฮาเนาะ คือปลาแห้งครับผม เฮาจะเอาปลาแห้งใส่ลงไปเลย นี่ ใส่ลงไปทีละตั๋วครับ ต๋ำ บ่ตันใจ๋ก็ นี่ครับ ปลาแห้งเนาะ ใส่ลงไปเลย ปลาแห้งกรอบๆ นะครับ ต้องปลาแห้งกรอบอย่างเดียวเด้อ ปลาแห้งโยมนี่บ่ได้นะ นี่ ใส่ลงไป ปอก่อนครับ ต๋ำก่อน เดี๋ยวบ่ปอเนี่ย เฮาก็ใส่ทีหลังเนาะ นี่ น้ำพริกปลาแห้งครับผม สูตรศักแลเนาะ เหมาะเด้อนะ กิ๋นข้าวเจ้าเนี่ย สุดยอด ว่าจะเยียะหลายวันละ มีเวลาครับ มืดเวยเนาะ นี่ ต๋ำแล้วแล้ว เฮาก็ใส่แหม มันบ่ปอเตื้อ นี่ เฮาค่อยๆ ใส่ตะหน้อยตะหน้อยเน่อ ฟั่งใส่นักเตื้อนะ เดี๋ยวจะต๋ำบ่แล้ว นี่ คลุกเคล้ากั๋นก่อนเนาะ ในครกนะครับ ก๋านต๋ำพริกนะ เฮาต้องคลุกเคล้าตังนอกบ่ได้นะ ต้องคลุกเคล้ากั๋นในครกนะ จะลำๆ หอมๆ แค่ศักแลต๋ำนี่ก็หอมขึ้นแล้วเนี่ย นี่ บ่ปอเตื้อครับ ใส่แหม น้ำพริกป๋าไปเลย นี่ นี่จะใส่รอบสุดท้ายแล้วเด้อ ปอละ ก็ได้มันจะเกียมเนาะ หื้อปอปี้ปอปางเหมือนกั๋นเด้อนี่นะ น้ำพริกชุดนี้นี่นะ มา ต๋ามเลย ชุดสุดท้ายละ น้ำพริกป๋าแห้งครับ นี่ ขอใจ๊ตั๋วจ้วยกั๋นเนาะ จ๊อน เฮาจะเขี่ยหื้อมันคลุกเคล้าคลุกเคล้ากั๋นครับ แล้วก็มาต๋ามกั๋นเนาะ นี่ นี่ มาต๋ามแหมรอบ นี่ น้ำพริกปลาแห้งของแต๊นี่นะ บ่ใจ้ซื้อกิ๋นครับผม ต๋ามคนเดียว มันตึงเหมาะ กับผักลวกเนาะ เหมาะขนาด ใส่ป๋าหน้อยครับ รู้สึกว่าป๋ามันแค่น้อยแล้วกั๋นเนาะ เดี๋ยวมันจะบ่หอม ต้องเตรียมไปละ ใส่ลงไปเลย ป๋ากรอบๆ นะ แล้วก็ควักมันเข้ามาหากั๋นครับ จะได้เข้าเนื้อเข้าอันนี้กั๋น อันนี้กั๋นเนาะ นะ ต๋ามครับผม สักแล้วว่าจะเยียะหลายวันละ บ่ตัน วันนี้มีโอกาสก็เยียะกั๋นเนาะ กิ๋นเมินครับเนี่ย ต๋ามเตื้อเดียวกิ๋นได้เป๋นเดือนบ่ เนี่ย นี่ อันนี้จะเป๋นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเด้อ ต้นหอมผักป้อมของเฮาครับ ใส่ลงไป ตี้เฮาซอยไว้ตะกี้นะ อันนี้เพื่อความหอมเนอะ หอมได้ตลอดกาล เอาไว้ในตู้เย็นกิ๋นเมื่อใดก็ตึงหอมครับ ชูรสครับผม ใส่ลงไป สักปากหนึ่ง เนี่ย จบข่าวครับวันนี้ ต๋ามลงไปแหมรอบเนาะ ใส่ต้นหอมผักป้อมแล้วต๋ามลงตวยกั๋นครับ รอบสุดท้ายแล้ว เพื่อความนัว เนี่ย สูตรศักแล Channel มีอะหยังตี้ศักแลเยียะบ่ได้ เยียะได้หมดครับผม เนี่ย บืนออกมาอี้เนาะ เฮาก็ควักลงไปครับ ต๋ามตวยกั๋นเนาะ เนี่ย ควักลงไปเลย หอมๆ สูตรนี้น้ำลายปุ เหมาะขนาดนั้นเนี่ย เนี่ย ต๋ามลงไปตวยกั๋น หื้อมันนัวๆ ครับ แค่ดมกลิ่นไปเลยนี่ก็คือสุดยอด นี น้ำพริกอี้นี่เนี่ยได้หลายอย่างเนอะ เดี๋ยวเราจะกิ๋นกับบีบมะกอกใส่ก็ตึงลำ เหมาะ เนี่ย เปิ้นฮ้องน้ำพริกปลาแห้งพันปี๋ครับ เอาไว้กี่ปี๋กี่ปี๋ตึงบ่เสียเด้อน้ำพริกนี่นะ ศักแลขอบอกเถอะ สูตรนี้เนอะ ถ้าสูตรอื่นศักแลก็บ่ฮู้ละ ตี้การันตีได้เพราะศักแลเกยกิ๋นตั้งแต่เป๋นละอ่อนแล้วครับ แม่เกยต๋ำหื้อกิ๋นเนาะ คนแต่ก่อนมันบ่ได้ใจ๊เงินใจ๊ทอง กิ๋นกั๋นอย่างอี้ครับผม บ่มีตู้เย็นตวย บ่ต้องใส่ตู้เย็น นะ จบข่าวครับ น้ำพริกปลาแห้งศักแล เนี่ย คลิปนี้ก็เหือว่าปี๋เหมือนกั๋นเนอะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์ตวยเนาะ ฝากกดติดตามศักแลตวยนะครับผม ก๋านทำคลิปแต่ละคลิปก็ต้องลงทุนลงอะหยังเนาะ ศักแลก็ลงเงินลงแรงไป ลงเวลา ก็ FC ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ศักแลเนาะ คนทำคลิปก็ขอเต้าอี้ครับผม กดติดตาม กดซับสไครบ์ กด